เศรษฐีนะครับทุกท่านในห้องไดมอนด์ สองร้อยหกสิบแปดล้านไดมอนด์นี้นั่นเองนะครับ ก็เพชรนะครับจะ เจิดจรัสได้ก็ต้องผ่านการเจียระไนนะครับนะครับ ถ้าแพ้เป็นถ่านนะครับ ชนะก็เป็นเพชรนั่นเองครับ ก็วันนี้นะครับอ่าก็ เชื่อว่าทุกคนนะครับคงได้ ฟังข้อมูลนะครับที่เป็นประโยชน์จาก guest speaker นะครับ ที่มาให้ให้ให้ ความรู้ในวันนี้นะครับโดยเฉพาะโค้ชจัมโบ้นะครับซึ่งมาให้แนวคิดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อความศรัทธาซึ่งถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ นะคนเรานะครับจะทำอะไรแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง นะครับนะสิ่งสำคัญเลยนะครับก็คือ จะต้องมีความเชื่อมั่นมีความเชื่อและศรัทธาต่อสิ่งที่เราทำมันถึงจะมีแรง แล้วก็พลังในการขับเคลื่อนนั่นเองนะครับโดยเฉพาะธุรกิจเครือข่ายครับ นะที่เราต้องสร้าง จากศูนย์เนาะ ทุกคนเริ่มต้นจากตัวเองคนเดียวนะครับนะฮะหลังจากที่เราได้ฟังนะครับแผนการตลาดเราได้ศึกษานะครับได้มั่นใจแล้วว่าธุรกิจเนี้ยนะครับเป็นธุรกิจที่ถูกต้องที่ดี โดยดูจากนะครับคนที่เขาทำกันมาแล้วนะครับโอเคนะครับมีความสำเร็จเกิดขึ้นจริงเหล่านี้เนาะ เราก็ตัดสินใจนะครับนะเพื่อที่จะเข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะครับแต่สิ่งที่เป็น สิ่งสำคัญที่จะเป็นเป็น พลังในการขับเคลื่อน นะครับให้ไปถึงเป้าหมายก็คือความเชื่อและศรัทธาคุณศรัทธาร้อยคุณก็ได้ผลลัพธ์ร้อยนะ ใช่ไหมครับถ้าคุณศรัทธา นะครับสิบผลลัพธ์ก็สิบนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับความเชื่อและแรงศรัทธา คนเราถ้าเชื่ออะไร นะครับเขาก็จะทำมันด้วยความมุ่งมั่นนะครับตั้งใจ นะครับมันถึงจะประสบความสำเร็จได้ ยิ่งเชื่อมากเท่าไหร่ความสำเร็จก็ยิ่งมากทวีคูณนะครับ ถ้าความเชื่อมีเบาบางมีน้อยนะครับ แต่มันก็จะไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับสุดท้ายแล้วนะครับ หลายคนนะครับกระเด็นออกจากบรรยากาศนะครับเหมือนแบบว่า ถ่านที่กระเด็นออกจากเตานะครับสักพักหนึ่งมันก็จะมอดดับไป นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศ เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะหล่อหลอมทำให้เรามีความเชื่อมั่น นะครับ เพราะฉะนั้นคุณลองดูครับคนศรัทธาในศาสนาเขาก็จะเข้าวัดเข้าโบสถ์เข้ามัสยิดกันจริงไหมครับเพื่อทำให้เขาไปฮะมีสร้างความเชื่อทางศรัทธานะครับ รักษาสภาวะความเชื่อภาวะความศรัทธานะครับ นะให้ยังยึดมั่นนะครับต่อการทำความดีต่ออะไรเพราะฉะนั้นคนที่นะครับ ไม่อยู่ในบรรยากาศนะครับสุดท้ายแล้วนะครับมันก็จะมอดดับไปเป็น เป็น เป็นวัฏจักรเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นนี่สิ่งสำคัญมากเลยที่ที่โค้ชจัมโบ้ได้ตอกย้ำเอาไว้ นะครับ ก็ วันอาทิตย์นี้นะครับอขอประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับ กิจกรรมนะครับที่เราจะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม อ่านะครับก็คือทริปเจดนั่นเองนะตอนนี้นะครับโอ้มีผู้นำผู้สำเร็จนะได้ลงทะเบียนมาแล้วนะครับ ก็จำนวนมากแล้วนะครับก็ อยากจะให้ทุกคนตั้งเป้าหมายนะครับเป็นอีกหนึ่ง นะครับ กิจกรรมนะครับเป็นอีกหนึ่ง เหตุการณ์ที่ทุกคน นะครับจะต้องพาตัวเองเข้าไปสู่บรรยากาศนะครับเพื่อแสดงความสำเร็จ นะครับให้กับทีมงานเพื่อเป็นผู้นำต้นแบบ นะครับว่า ท่านมีความเชื่อมีความศรัทธาใน Top Up to Live ที่จะนำพา นะครับท่านและคนใกล้รอบตัวของท่านเนี่ยไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับผู้นำทุกคนหลายคนพลาด ที่จะไปทริป ที่ไปทริป Sapphire นะครับนะเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งครั้งนี้นะครับ ใครที่พลาดทริป Sapphire แล้วนะครับก็ทริปนี้อย่าพลาดเด็ดขาด นะครับเพราะผมบอกได้เลยว่าทริปนี้นะครับมันคือการเติมไฟ นะครับ นะฮะ มันคือพาตัวเองเข้าสู่ พลังงานนะครับที่เป็นบวก ที่จะ นำพา ตัวคุณเนี่ยครับ ไปสู่เป้าหมาย นะครับ ที่คุณต้องการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น โดยเฉพาะคนที่เป็น upline ถ้าคุณไม่ไป downline คุณก็จะไม่ไปถ้าคุณไม่เห็นความสำคัญ downline คุณก็จะไม่เห็นความสำคัญ นะครับถ้าคุณไม่เชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ downline คุณก็จะ คิดแบบเดียวกับคุณเพราะกฎแรงดึงดูดครับมันจะทำงาน จักรวาลนะครับจะ จัดสรรและกำหนดชะตาชีวิตของคุณตามที่คุณคิด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่างานนี้ไม่สำคัญ งานนี้ไม่จำเป็น องค์กรคุณก็จะแต่ฮะค่อยๆ ก็จะคิดแบบเดียวกัน แล้วก็หลุดออกจากบรรยากาศสุดท้ายแล้วมันก็จะไปสู่จุดจบ ในที่สุดนะครับ ความล้มเหลวมันเป็นมะเร็งร้ายนะครับมันเป็นมันจะค่อยกัดกินคุณกัดกินคุณไปเรื่อยๆโดยที่คุณไม่รู้ตัวหรอก นะครับคุณจะเริ่มมีข้ออ้างมีข้อแม้มีข้อ ข้อจำกัดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับที่จะพาตัวเองนะครับนะฮะเข้าไปสู่ comfort zone ใช่ไหมฮะแล้วสุดท้ายแล้วพอคุณไปสู่จุดนั้นจนคุณ คุณไม่สามารถจะหลุดออกดึงตัวเองออกจาก หลุมดำนี้ได้แล้วครับคุณก็จะ เริ่มหาเหตุผลต่างๆที่จะมาสนับสนุนสภาวะความล้มเหลวเหล่านั้น เพราะมนุษย์เราครับไม่อยากก็คือไม่อยากจะเสียหน้าไม่อยากที่จะ ล้มเหลวอ่ะแต่การกระทำเนี่ยมัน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 ไปสู่จุดนั้นนั่นเองนะเพราะฉะนั้นอย่าผู้นำทุกคนครับ นะต้องรีบพาตัวเองเข้าสู่บรรยากาศ นะครับเพื่อป้องกัน ความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ต้องโปรโมททีมงานตัวเองนะครับให้เข้าสู่บรรยากาศ ผมนะครับที่ผมทำธุรกิจเครือข่ายมาตลอด นะครับ สามสิบปี นะครับ ทุกครั้งที่บริษัทจัดงาน นะครับก่อนที่ผมจะมาเปิดมาที่เราจะมาสร้าง Top Up to Rich นะครับ นะ ผมก็อยู่ในในเป็นผู้นำนะครับในธุรกิจ เครือข่ายขายตรงมา แต่ตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้อยู่หลายๆบริษัทนะ นะครับผมทำไม่ได้ทำหลายบริษัทเลยนะครับ นะครับผมทำเพียงแค่ ไม่กี่บริษัท นะครับ แล้วการที่ออกจากบริษัทนั้นนะครับ ออกด้วยมีเหตุ นะครับ มีเหตุ ซึ่งไม่ใช่เหตุนั้นไม่ได้เกิดจาก ตัวผม นะครับ บริษัทแรก นะครับบริษัท A ใหญ่ นะครับผมประสบความสำเร็จ นะผมประสบความสำเร็จ เกือบเป็นเพชรแล้วแหละนะเกือบเกือบเป็นไดมอนด์แล้ว นะ และวันนั้น นะครับสาเหตุที่ผมออก จาก บริษัท A ใหญ่ทั้งที่เกือบจะเป็นเพชรแล้วก็ด้วยความคิดที่อยากจะประสบความสำเร็จ ที่มากยิ่งขึ้นณวันนั้นนะครับ โอ้โห เรากำลัง เขาเรียกว่ากำลังแบบ มีเป้าหมาย ต้องการจะเป็นเป้าหมายตำแหน่งสูงสุดเลยนะครับ นะฮะ ดาวไลน์องค์กร นะครับโอ้โหเติบโต นะฮะ เหลืออีก สายขาเดียวเลยนะครับก็สร้าง downline นะครับหกคนให้ เป็นตำแหน่ง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สมัยก่อนก็เรียกว่าดีๆเนาะคุณก็จะเราก็จะเป็นเพชรละ ขาสุดท้ายครับคือขาที่หกคือน้องชาย แบบกำลังจะเตรียม qualify จะครบหกเดือน นะครับ เรามีแรงขับเคลื่อนเยอะมากนะครับที่อยากจะสำเร็จ จู่ๆครับณสถานการณ์ตอนนั้นครับมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง นะครับ และ มาพบที่บ้าน นะครับ แล้วก็มาเชิญชวนให้ผมเนี่ย ไป ลงสมัครเล่นการเมือง ชวนให้ผมไปลงสมัครเล่นการเมือง นะครับณตอนนั้นเป็นการเมืองท้องถิ่น ผมเองนะครับวันนั้นเนี่ยเนื่องจากเพราะเขาเห็นว่าผมเนี่ยนะครับ มีศักยภาพ นะครับ สามารถที่จะโอ้โห มีสามารถพูดนะครับมีทักษะในการสื่อสารในการพูด นะครับนะ แล้วก็เรียนตอนนั้นก็คือจบปริญญาโทใช่ไหม ก็มีการศึกษา นะครับมีความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายมีเครือข่ายนะครับ นะ เขามาชวนครับให้ผมไปเล่นการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมคิดคืออะไรครับ ผมคิดว่าเฮ้ย ผมไม่เคยสนใจเลยเกิดเลยนะเรื่องการเมือง ไม่เคยสนใจเลย นะครับ แต่ณวันนั้นเนี่ยเรามองว่า เออ บางครั้งเนี่ยการที่เรา จะไปสปอนเซอร์คนเนี่ยสปอนเซอร์คนเนี่ยให้เข้ามาสู่ธุรกิจเนี่ย คนรอบตัวเราที่เรารู้จักเนี่ยมันหมดแล้วอะอย่าลืมนะยุคนั้นไม่มีโซเชียลนะ ไม่มีโซเชียล นะครับเราได้แต่ชวนคนที่เรารู้จัก แต่เราหมดแล้วอะเราชวนคนรู้จักหมดแล้วอะ มันการถ้าเราจะก้าวไปสู่ตำแหน่งสูงสุด มากกว่านี้ได้เราต้องมีคนใหม่ๆเข้ามา เราต้องมีวัตถุดิบใหม่ๆเข้ามา ผม พอมีคนมาชวนผู้ใหญ่มาชวนถ้าเราเข้าไป มาเล่นการเมืองเราก็เลยคิดเลยว่าเฮ้ย นี่มันเป็นช่องทางละที่จะทำให้เราเนี่ยได้รู้จักคนมากขึ้น ได้มี connection กับคนมากขึ้น นอกจากที่เรานะครับจะได้ จะได้แหล่งวัตถุดิบทรัพยากรมนุษย์ที่ที่ใหม่ๆเข้ามาแล้วเนี่ยเรายังได้ช่วยเหลือคนด้วยให้คนมีอาชีพ หรือให้คนมีรายได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราประสบความสำเร็จเรามีพลังงานอย่างเต็มเปี่ยมอ่ะ ใช่ไหม เฮ้ยเราสามารถช่วยเหลือผู้คนได้อ่ะเอาความรู้เราเอาธุรกิจ ที่เราทำเนี่ยแล้วเราประสบความสำเร็จเนี่ยมีรายได้เนี่ยเราสามารถจะไป ช่วยเหลือ คนอื่นคนยากไร้ได้ คนที่ต้องการโอกาสได้ ผม เราก็มองว่านี่เป็นโอกาสที่ดี นะ และการที่เราถ้าเราสอบถ้าเราสามารถสมัครแล้วได้รับการเลือกตั้งเรามีตำแหน่งทางการเมือง โอ้เราไปไหนเนี่ยนะครับมันก็จะไปฮะมีความน่าเชื่อถือ คำพูดเราก็จะ ไปฮะมีน้ำหนักมากขึ้น คนจะเชื่อมั่นเรามากขึ้นโอ้เราคิดอย่างนั้น เพราะเป้าหมายเราไปไกลครับถึงตำแหน่งสูงสุด ก็เลย ตัดสินใจ นะครับไปเลือกตั้ง ปรากฏว่า ก็สอบ ได้นะครับก็คือ สามารถที่จะชนะการเลือกตั้งครั้งนั้นได้เข้าไปเป็นนักการเมือง นะครับ เราคิดว่าเฮ้ยโอเคละเราจะสามารถทำธุรกิจ เอใหญ่ของเราเนี่ยได้อย่าง อย่างอย่างมีประสิทธิภาพนะครับได้ได้มากขึ้นช่วยเหลือคนได้มากขึ้น นะ พอเราเข้าไปสัมผัส เข้าไปทำงานนะครับ นะครับพอเราเข้าไปในการเมืองครับ นะฮะสิ่งที่มันกลืนกินเราไปครับ มันกลืนกินเราไปครับ นะฮะ ก็คืออะไรครับ มันคือความ หลงไหลในลาภยศ ต่างๆนะฮะ พอเราเริ่มเข้าไปสู่วงการการเมืองอะไรที่เราเริ่มทำใหม่ๆอ่ะ เราจะเริ่มเข้าไปเรียนรู้ ตื่นเต้นกับมันไง ตื่นเต้นกับบรรยากาศของมันไง ใช่ไหม พอเราไปตื่นเต้นกับบรรยากาศของมันแล้วเราเริ่มมองเฮ้ย เนี่ยวันนี้เราเล่นเราการเมืองนี้แล้วเนี่ยแผนงานเราคือถ้าเราอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเลือกตั้งครั้งหน้าเราต้องขยับขึ้นไปอีกตำแหน่งนึงเราต้องไปเป็นตำแหน่งอย่างนั้นตำแหน่งอย่างนี้ก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวไปเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ไปถึงนู้นเลยครับ จะก้าวไปสู่การเป็นรัฐมนตรีนู่นนี่เลยโอ้นั่นคือเส้นทางทางการเมืองที่ทุกคน ไปเดี๋ยวเราเรื่องเรื่องนี้ เราเริ่มหลงไหลเราเริ่มเข้าสู่ บรรยากาศ นะครับ ของอำนาจ เหล่านั้น เราก็จะเริ่มหาข้ออ้างแล้ว นะครับข้ออ้างมากมายเลยนะครับ ที่เราเคยไปประชุมนะครับไปจัดประชุมกับทีมงานจัดประชุมกับ downline เราไปมี center นะครับเรามี center สอนงาน training นะครับ โอ พี พี downline นู่นนี่นั่นไปจัดคอร์สต่างๆจัดแคมป์ต่างๆนะครับ ที่เราเคยจัดเราก็เริ่มเป็นไงฮะเริ่ม ออก จากบรรยากาศตรงนั้น เคยจับมือกับ sideline จัดคอร์สก็เริ่มค่อยๆออกก็เลยค่อยๆน้อยลงน้อยลง จนกระทั่งแม้แต่การประชุมประจำสัปดาห์เราก็ไม่มาเราก็จะเริ่มมีข้ออ้างพอดีเลยเดี๋ยววันนี้ต้องลงพื้นที่ เราต้องลงพื้นที่ แต่ ต้องไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นหน้าเดี๋ยวถ้าเขาไม่เห็นหน้าเห็นตาแล้วเนี่ยเดี๋ยววันเราเขาจะไม่โปรโมทเราไปลงเลือกตั้งในครั้งต่อไปนู่นนี่ เราเริ่มจะต้องไปสร้างผลงาน นะครับเพื่อให้ผู้ใหญ่เนี่ยเขาเห็น นะครับเห็นคุณค่าเห็นความสามารถ เราก็จะเริ่มค่อยๆเฟดตัวออกจากบรรยากาศของธุรกิจ ใหญ่ๆค่อยๆออกจาก downline เราค่อยๆออกจาก บรรยากาศการประชุมเรื่อยๆแล้วเราก็จะเริ่มให้ความสำคัญกับงานใหม่ของเราที่เราคิดว่าเฮ้ยนี่มันคือ จะทำให้ เรามีอำนาจ นะครับ มีนู่นมีนี่ทั้งที่ตอนแรกแหละเราเข้าไปเพราะเราอยากจะนะครับสร้างรู้จักคนมากขึ้นสร้าง connection มากขึ้น จะได้เอามาทำให้ธุรกิจเครือข่ายที่เราทำอยู่เนี่ยมันไปเติบโต แต่ สิ่งที่ความเป็นจริงมันเกิดขึ้น พอเราเข้าไปแล้ว บรรยากาศ ลาภยศต่างๆผู้คนที่มาลายล้อมต่างๆเนี่ย นะครับ มายกมือไหว้เรามาโอ้นี่คือท่านนั้นนี่คือท่านนี้ท่านโน้นท่านนี้มันทำให้เรา ต้องไปพบผู้ใหญ่คนนั้นต้องไปดูตรงนี้ เราเริ่มออกห่างจากบรรยากาศทางธุรกิจธุรกิจเรื่อยๆเริ่มมีข้ออ้าง ทุกครั้งที่เราพูดกับผู้นำพูดกับ downline โอ้ เรากำลังทำอยู่เรากำลังไปหาคนใหม่ๆอยู่ เรากำลังไม่เลิกหรอก เราไม่ทิ้ง เรากำลังจะ กระถู นานวันเข้านานวันเข้าครับ สุดท้าย นะครับ เราก็ต้องออกจากธุรกิจ ทิ้ง downline ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือความผิดพลาด ที่เกิดขึ้นที่ผมได้เรียนรู้ ที่ผมได้เรียนรู้ ว่าวันนี้เนี่ยถ้าความเชื่อ ความศรัทธาเนี่ยเรา ถ้าเราออกจากบรรยากาศ ความเชื่อและความศรัทธาเรามันจะค่อยๆลดลงลดลงลดลงไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวมันเหมือนกับการที่เราเป็นมะเร็ง แล้วมันกัดกินจิตใจเราความนะครับความเป้าหมายเราไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะใครนะครับ
นะคะ
ออกจากบรรยากาศแล้วเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าภูมิคุ้มกันคุณลดลง คุณจะติดเชื้อได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้น เพราะตลอดเวลาเนี่ยมันจะมีเชื้อ ใหม่ๆเหมือนเชื้อโรคใหม่ๆแพร่กระจายอยู่ตลอดเวลา แล้วเราจะมีเหตุผลสนับสนุนการกระทำของเราเพื่อให้เราเนี่ยนะฮะ ไปสนใจสิ่งใหม่ๆ ที่เรากำลังเริ่มทั้งที่ที่เราอุตส่าห์ทำตรงนี้มาหลายปีแล้วอะ และ สร้างสร้างองค์กรสร้างผู้นำกันมาตั้งหลายปีแล้ว จนมันเป็นสินทรัพย์จนมันแบบ แบบสร้างเงินแล้วอะ แต่มนุษย์เราครับมันมีอารมณ์มีสภาวะจิตใจมีความ อ่อนแอ เวลามีอะไรมากระทบอะไรนี่มันก็จะเริ่มจิตใจมันจะเริ่มอย่างเงี้ยแล้วพอมันมีติดเชื้อเมื่อไหร่ อาการป่วยมันก็จะเริ่มเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ผมบอกกันว่า ผ่าน ประสบการณ์ ต่างๆเหล่านี้ มามากมาย จนมองปุ๊บเราก็รู้แล้วว่า อะไรมันจะเกิดขึ้น กับใครอย่างไรสภาวะแบบไหน นะครับ มันบ่งชี้อะไรอย่างไร และเพราะฉะนั้นครับ นี่เป็นเพียงแค่เรื่องเรื่องเรื่องเลียวนะที่ผม ในเวลาอันจำกัดที่มาเล่าให้ฟัง นะครับถึงใครที่พาตัวเอง ออกจากบรรยากาศไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จตำแหน่งไหนแม้แต่ผมตอนนั้นผมกำลังจะเป็นเพชรอยู่แล้วอะ มีผู้คนเชิญไปบรรยายนะครับเวทีต่างๆตาม center ต่างๆ ขนาดเป็นเพชรจะเป็นเพชรอยู่แล้วนะ มีรายได้หกหลักอยู่แล้วนะตอนนั้นนะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศมาทุกทริป แล้วเหตุผลที่ไปอ่ะ มันก็สนับสนุนมันเป็นสิ่งที่มองแล้วเหมือนกับว่าเฮ้ยมันจะสนับสนุนกลับมาเรามาสนับสนุนธุรกิจของเราอ่ะเพื่อจะทำธุรกิจได้ดีขึ้นอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วเห็นไหม พอเราไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือไปเจออะไรอย่างนั้นแล้วเนี่ย เราทิ้งสิ่งที่เราอุตส่าห์สร้างมาตลอด หลายปีอ่ะ โดยที่ ไม่ลังเลเลยอ่ะ แล้วก็ไปเริ่มสิ่งใหม่ ไปหลงไหลกับสิ่งใหม่ นะครับสุดท้ายแล้ว วันนี้มันก็พิสูจน์แล้วว่างาน การเมืองเหล่านั้นมันไม่ได้มีอะไรจีรังยั่งยืน นะฮะ ไม่มีอะไรที่มันจีรังยั่งยืนเลยได้เรียนรู้ประสบการณ์ของตัวเอง ได้เรียนรู้ นะครับหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับ ไม่มีความจริงใจต่อกันอย่างแท้จริง ไม่สามารถกำหนดความสำเร็จตัวเองได้ด้วยตัวเอง ต้องอยู่กับ ปลายปากกาของอื่น อยู่กับการตัดสินใจของอื่น แล้วก็แข่งขันกันแสวงหาอำนาจ แย่งชิงผลประโยชน์กัน สุดท้ายแล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนา ครับ จึงหันหลัง ให้กับการเมือง นะครับ แล้วก็ มา สู่เส้นทางธุรกิจเครือข่ายที่คิดว่ามันเป็นธุรกิจที่เรา สามารถที่จะ สร้างความสำเร็จ ด้วยศักยภาพที่เรามีอยู่ด้วยด้วยตัวเราเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งให้ใครมาเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราหรือมาตัดสินความสำเร็จของเราเราตัดสินความสำเร็จด้วยตัวเราเองได้นี่เป็นธุรกิจเดียวเลยครับ นะฮะ นะครับและสามารถ ช่วยเหลือผู้คนได้สำเร็จเพราะ ธุรกิจเครือข่าย ที่ถูกต้องเราจะต้องสอนให้คนตกปลาสอนวิธีการตกปลาให้กับผู้คนเพื่อให้เขาสามารถที่จะไปตกปลาเองได้ นั่นแหละครับที่จะสร้างความมั่นคง แล้วก็สร้าง พัฒนา นะครับ นะฮะทรัพยากรมนุษย์ได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นครับ ผมวันนี้ก็เลยมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆนะครับถึงความผิดพลาดในอดีตที่ผมเองก็ผิดพลาดไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด แต่ถ้าเราผิดพลาดแล้วเนี่ยเราเอาสิ่งเหล่านั้นมาเป็นบทเรียน มาแก้ไข นะครับ เราจะไม่พลาดมันอีก เราจะไม่พลาดในในเรื่องเดียวแต่เราอาจจะพลาดเรื่องใหม่ก็ได้นะครับนะฮะมันก็มีนะครับมันก็มีแล้ววันหลังเนี่ยครับจะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ผมเชื่อว่าโอ้โหเรื่องราวที่ผมจะมาเล่านะครับ แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันเข้มข้นแล้วแล้วทุกคนไม่ต้องแปลกใจว่าวันนี้กว่า Top Up to Rich จะเดินมาถึงวันนี้ได้ นะครับเราผ่านอะไรมามากมาย เราผ่านอะไรมามากมาย นะครับ เพราะฉะนั้นครับขอให้ทุกคนมั่นใจ นะครับ มั่นใจว่าวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ Top Up to Rich ของเราครับ นะฮะ ยังคง มั่นคง นะครับยังคงจะเป็น ธุรกิจ ที่จะสามารถสร้าง นะครับความมั่นคงให้กับ ทุกๆคนได้อย่างอย่างแน่นอน นะครับขอให้ทุกคนเชื่อมั่น นะครับนะในแนวคิด ในประสบการณ์นะครับรวมถึง เครื่องมือนะครับที่เรา ได้สร้างขึ้นมา นั่นเองนะครับโอเคครับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี เลยครับสวัสดีครับ